ปล่อยไม่ได้เลยล่ะ
คนชอบน้ำ อันตราย
คนดื้อ
อุ้ยอะไรวะ
จะเห็นรถย่านเนี่ยเขาวิ่งรถมาถือแรงหาจ่องแล้วยาน
อะไรเข้าปากลูกสาววะ เดี๋ยว นิ่งๆเลยเว้ยเฮ้ยคนเฮ้ย
รถ
ดึงเสื้อชูชีพลูกลงหน่อยตี ดึงขาเกงเนี่ย
ก็มันลอยขึ้นนะมุ้ย
มันรัดขาลูก ดึงลงหน่อย <laughs> ปล่อยเลย
ชี้อะไรนักหนานี่คือ
มัมมัม
อยากเล่นน้ำเขา
มัมมัมมัม
แมมอะไร แมมแมม
มัมมัมโอ้ยเอานี่บอลูกหลานนี่เอานี่บอ
จะกินเบียร์ จะกินเบียร์
โอ้มัมมัมมาสั่น หน่อยแท้ เออ มัมมัม
พี่เอ็มเก็ตเขาบ่พี่ฮะบ่บ่ลองใจเบิ่งร้อยเบิ่ง
เป็ดเป็ด
โอเค
ไอ้น้ำมุ้ยไอ้น้ำมุ้ย
ไม่ได้มันหงายท้อง
เป็ดเป็ดเป็ดเอาเป็ดเป็นรอยติ ดูหน้าดูหน้าดูหน้าคน
กระโดดอีกอะ
มันแค่คอมาเลยไง
หืม
แค่คอมาเลยไง
หืมมันก้ม
น้องยืนดิ น้อง
ป้า
น้อง
ยืนให้แม่ดูสิว่าสูงแค่ไหน
ยืนดิ ยืนดิ แค่นะ เข้าไปอีก เพียงคอซะมั้ง
อืม
อย่าไปไกลหลาย
อืม ยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุเลยปุ๋ยอะ ไอ้ไอ้ ลอยน้ำที่ลูกลอยน้ำที่เร็ว เสียงหมา เอ้า
ทัวทัวหรือไม่
เสีย
จักเหลียว จ้า
น้ำมันขุ่นอ่ะ
มันก็อยากเล่นน้ำมู
ป้าเอาลูกหนีเพื่อนทำไม
ลงร้อนไหม
ไปไม่ได้เพราะไม่ได้ชุดมาเปลี่ยน
พี่เก่ไปเล่นน้ำเหรอ
อ่าเห็นไหมจะไปหาเพื่อนดูที่มือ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 
เออเออ
อ่ะ
อยากเล่นน้ำ
แม่แขนเสื่อม
หนูจะไปเอาลูกบอลบอกป๊าป๊าที่ลูก
เฮ้ยไปไหนวะลูกบอลไปไหนวะ ไปไหนวะ เฮ้ย
โอ้ยเอาแก้วข่อยมาเธอไว้ละเมื่อยเหรอ
อืมเขาเย็นแล้ว
พี่พี่พี่
เขาเย็นแล้วเอามาจากขวดเลยปะ เอาของมันมา
เข้า